ครับก็สวัสดีครับวันนี้ผมช่างพจน์ พาซ่อมนะครับก็จะมาซ่อมเครื่องขยาย ตัวนี้ ครับ เจ้าของว่าไฟเข้า แต่เปิดไม่ติดเปิดไม่ดัง นะครับรุ่นนี้ เสียบปลั๊กนะ ไฟเข้า แต่เงียบกริบ ไม่มีเสียงอะไรเลย ครับเดี๋ยวมาซ่อมกันครับ โอ้มีตัวนี้แตกด้วยนะครับเนี่ย ตัวนี้แตก เห็นไส้ในเลย ไอ้นี่เจ้าของเครื่องซ่อมมาแล้วหรือยัง เดี๋ยวดูภาคขยายนะครับทำงานหรือเปล่า ครับเดี๋ยวเช็คไฟกันสักหน่อยนะครับ ครับตั้งไว้ที่20 โวลต์ DC ไฟเลี้ยงมี12 ลบ12มันไดโอดขนานกันครับ นี่ไฟลบอันนี้ต้องเป็นไฟบวก อ้าวไม่มีไฟลบ12กล้องไม่โฟกัสแล้ว จุดนี้ ไม่มีไฟนะครับ ข้ามมาก็ไม่มี อ๋อนี่ไฟบวก ไฟบวก11ไฟบวก11มีมานะครับ ลบ12ไฟนี้ไฟลบ นี่ไฟบวกมี แล้วก็มาจุดของ IC Op Amp ขา8ปึ๊บอ๋อมี ไฟลบ มีไฟครับ เดี๋ยวมันมีตวงตรงนี้ ไฟลบนะครับ เดี๋ยวดู ไฟออก ไปออกขาสี่ ไฟลบ ไฟลบไม่มีไฟ ไม่มีไฟครับ แสดงว่า IC นี้ช็อตหรือขาดหรือเปล่า เดี๋ยวนะผมไล่ก่อน ครับก็เช็ค R ไปแล้วนะครับ ดูแล้ว R ไม่เสียไม่ขาด เดี๋ยวลองเปลี่ยน IC Op Amp เลยดีกว่านะครับ ตัวนี้ นะครับ เปลี่ยนเลยดีกว่า ก็ได้มาแล้วครับ IC Op Amp เบอร์ 4558 นะครับ 458 เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนี้นะตัวที่ว่าไฟหายไปสิ ครับ คือ จะถอดให้ดูก็มันไม่ใช้ มันไม่มี ขาจับกล้อง จับโทรศัพท์เนี่ย ทำงานมือเดียวไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนแล้วก็จะมา ดูอีกที ครับก็เปลี่ยน IC ไปแล้วนะครับ ใช้ได้ครับ IC เสียจริงๆ ดังแล้วครับ ตอนนี้ดังแล้ว นะครับ นี่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าขาจับกล้องยังไม่มีนะครับ ซื้อมาใช้ไม่ได้คนละรุ่น เดี๋ยว สั่งไปใหม่ เดี๋ยวมารีวิวใหม่ นะครับ งานวันนี้สวัสดีครับ